สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญทินกกอกนะคะ มาเดินดูบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ สวนดอกไม้อีกรอบนะคะ ตอนนี้นะคะ ยังเช้าอยู่นะคะ ยังไม่แดดร้อนเท่าไหร่นะคะ มาค่ะมาค่ะมาเดินชมนะคะ รดน้ำเสร็จแล้วคงจะสวยงามสดชื่นนะคะ มาดูมาดูค่ะ ตอนเช้าๆนี้นะคะ มาเห็นต้นไม้แล้วโอ้โห เดี๋ยวก็จะเอามาอีกนะคะ เดี๋ยวพี่ไทยบ้านนอกก็ไปเอาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะรดแล้วนะคะรดน้ำต้นไม้แล้ว สวยสวยสวยค่ะ นี่นะคะ โอ้โห นี่นะคะ มาอยู่ที่นี่นะคะ สวนดอกไม้นะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศนะคะ โอ้โห น่ามานั่งถ่ายรูปบันทึกภาพอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสวยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนเช้าเช้านะคะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วก็มีนะคะ แบบนี้นะคะ เย็นสบายนะคะ เย็นหูเย็นตานะคะ ที่ได้มารับชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มาถึงตรงนี้เลยนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอีกนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาอีกนะคะ วันนี้ ตอนนี้นะคะ พี่ไทยบ้านนอกนะคะ มีทีมงาน YouTube ของเรานะคะ ไปเอาอีกแล้วนะคะ ต้นไม้นะคะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ มีหลายสีหลายลายนะคะ หลากสีนะคะ มีทุกสีนะคะ เห็นไหมคะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสออกเลยนะคะ เพราะว่า มันสวยสวยนะคะ บานสะพรั่งเลยนะคะ เต็มนะคะ ที่ลานเจ้าแม่นะคะ โดมเจ้าแม่โสระพีโสระดานี่แหละค่ะ วันนี้ก็คงจะเอามาอีกนะคะ คงจะเอามาเต็มหมดเลยนะคะ โอ้โห มาเห็นแล้วนะคะ บรรยากาศ น่ามานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าค่ะ บานสะพรั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ หลากสีมากเลยนะคะ มาค่ะ มาชมดอกไม้นะคะ มาชมสวนดอกไม้ด้วยกันเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ บานสะพรั่งเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ เต็มไปถึงถนนเลยนะคะ โอ้โห วันนี้ก็จะไปเอามาอีกนะคะ วันนี้ก็จะเอามาอีกนะคะ เพราะว่าเราจะปลูกกันเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ที่นี่นะคะ โดมเจ้าแม่โสระพีโสระดานี่แหละค่ะ ดอกไม้นะคะ บานสะพรั่งสวยงามจริงๆเลยนะคะ ถ้าแม่ถินมาทันก็จะไปกับเขานะคะ วันนี้ แต่ก็รอเอาลงจากรถนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เอาลงจากรถของลีอานะคะ ก็เอามาเต็มคันรถเลยนะคะ 450 นะคะ 450 ต้นนะคะ วันนี้ก็จะไปเอามาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะไปเอามาอีก สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เต็มไปถึงโน่นเลยนะคะ เฟื่องฟ้านะคะ เป็นดอกเฟื่องฟ้านะคะ แต่ก็ค่ะ มันมีหลากหลายสีแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มาดูค่ะ มาเที่ยวชมด้วยกันเด้อค่ะ ใครเนาะจะมีสวนดอกไม้แบบนี้นะคะ วันนี้ก็ยังจะไปเอามาอีกนะคะ ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกกันเต็มนี่เลยค่ะ มารับชมด้วยกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะ งามจริงๆเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ เต็มไปถึงถนนเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาอีกนะ เดี๋ยวจะมีมาอีกนะคะ รอขนลงจากรถด้วยกันเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็2คันรถนะคะ แต่วันนี้ก็จะมาอีกค่ะ มันเป็นบรรยากาศที่สวยงามจริงๆเลยนะคะ ออกดอกนะคะ มีหลายสีนะคะ หลายลายนะคะ โอ้ ตอนนี้นะคะ มีกี่สีเนาะค่ะ นับไม่ถ้วนเลยนะคะ เหลืองก็มีนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มาถ่ายรูปนะคะ ที่สวนดอกไม้ได้เลยนะคะ มีหลากสีนะคะ มีหลายสีนะคะ หลายสายพันธุ์นะคะ เป็นดอกเฟื่องฟ้านะคะ ที่สวยงามมากเลยนะคะ โอ้ มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มีลมเย็นเย็นแล้วก็มีดอกไม้นะคะ รับชมนะคะ สวนดอกไม้แบบนี้นะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ วันนี้นะคะ จะมานั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตอนที่ค่ะ แดดร่มลมตกแล้วก็จะมานั่งอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะ เป็นดอกเฟื่องฟ้านะคะ เฟื่องฟ้านะคะ มีหลายสายพันธุ์นะคะ มีหลายสีนะคะ งามจริงๆเลยนะคะ เยอะเยอะเยอะค่ะ ไปถึงตรงโน้นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาบันทึกภาพถ่ายรูปได้นะคะ เพราะว่าสวยจริงๆเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ เต็มเลยนะคะ ที่โดมเจ้าแม่โสระพีนะคะ สวยสวยสวยค่ะ มาเด้อค่ะ มาถ่ายรูปได้นะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาอีกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็เอามาแล้วนะคะ 450 ต้นนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ สีบานเย็นนะคะ เย็นเย็น เย็นตาทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าหลากสีนะคะ มีหลายสีนะคะ นี่ก็สวยค่ะ สีนี้ก็สวยนะคะ ขาวก็สวยค่ะ สีขาวก็สวยนะคะ มา เช้านี้นะคะ มาชมสวนดอกไม้ด้วยกันเด้อค่ะ FC นะคะ น่ารักจริงๆเลยนะคะ มาอยู่แล้วค่ะ ดอกบานสะพรั่งเลยนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ ที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอีกนะคะ เพราะว่ามีค่ะ ของรีอา แล้วก็ของมีของลุงจิมนะคะ มีคนเยอะค่ะ ที่จะเอามานะคะ ปลูกไว้เพื่อเป็นการสวยงามนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะแต่งไปถึง มีที่ให้ปลูกก็จะปลูกไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะงามไปทั่วเลยนะคะ ดอกไม้นะคะ บานสะพรั่งเลยนะคะ ไปทั่วเลยนะคะ โอ้ ขนาดหน้าแล้งนะคะ ขนาดหน้าแล้งนะคะ ยังสวยงามขนาดนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ใครที่จะมาถ่ายรูปนะคะ ก็มาได้นะคะ ที่นี่นะคะ ที่โดมเจ้าแม่โสระพีโสระดานะคะ ดอกไม้บานสะพรั่งไปหมดเลยนะคะ งามจริงๆค่ะ สวยสวยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ